갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Ford Ranger สี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดา ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ มีสีอะไรบ้าง มีดำ ขาว บรอนซ์เงิน แล้วก็เทาดำ มีสีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนั่นเองนะคะ มาดูค่ะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างในรอบรถคันนี้ อ่า เห็นแล้วก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ก็จะมีกระจังขนาดใหญ่ F O R D Ford ด้านหน้าตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามดวงนะคะ บนฝากระโปรงก็มีคำว่า Ranger แล้วก็มีสกู๊ปขนาดใหญ่เป็นรูปแรดสีดำตัดสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ทำไฟ Mustang Style ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีครีบฉลามสามครีบ พร้อมกับวงแหวนแล้วก็ daylight อันนี้แล้วก็ตาข้างใน ลูกแก้วก็จะเป็นสีแดงหรือสีฟ้า สีเขียว อยากได้สีอะไรก็ลองจัดมาบอกมานะคะ คอนโซลด้านล่างตัวนี้ลูกค้าก็เลือกกันแท้งตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนชิ้นงานให้เลย แล้วก็คิ้วล้อแบบไม่มีหมุด พร้อมกับยาง all terrain นะคะ Hankook อ่า เอ ที สอง ลาย แม็กลายหยดน้ำนั่นเอง แข็งแรงทนทานนะคะครอบแก้มเราติดให้เป็นดำด้านนะคะ ตัวฟิล์มเซรามิกเราติดตั้งให้ ตัวนี้มีมีอ่าตรงไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเบ้ามือจับเป็นดำด้าน แล้วก็ติดราวหลังคาด้านบนนะคะ เป็นดำด้านพร้อมกับตัวครอบฝาถังน้ำมัน ท้ายเราก็ทำเป็นไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟรูปตัวสีให้นะคะ ไฟท้ายแล้วก็กันชน ก็มาจากโรงงานเลยนั่นเองแล้วก็มีดาบ ท้ายตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ ดาบท้าย ตัวนี้กระบะ liner นะคะของแท้ของฟอร์ดแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น นะคะโดยรวมแล้วอันนี้ก็แต่งแบบเรียบหรูไม่ติดลายสติกเกอร์นั่นเองถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เราจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ